เปิดมื้อใด ร้านเปิดก็เปิดวันที่หนึ่งบ่
เริ่มเกม
ไม่ได้หยังไปจัดร้านติ
เราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดไหน
ทำความสะอาดดิ
แต่เราเดาเอาว่ามันน่าจะออก
เราเติมมานะ
ฮะ
เราไปเติมมา เราไปเติมเกมมา คิดอะไรไว้เออใช่ต้อง อู้ เออเออเฮ้ยรุ่นเดียวกันเปล่า
เอาจำมันก็บ่อ๋อมันฉีดบ่ได้เนาะมันควรจะเป็นโควิดเศร้าเนาะ
มันมันจะของจะเป็น
มันก็บ่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นอีกเข็มหนึ่งสามเดือน
อ้าว มาอีกแล้ว
เซาฉีดแล้ว
อุ้ยมันเป็นแมลงมันตัวแบบขดไหนเลย คิดอะไร ฉัน
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
เรา
มันเล่นโทรศัพท์หลายขามันเลยหักนี่ มันจิกนี่มันบ่ยาก
First blood.
ขาหักบ่ ขึ้นก่อน ไปยืนดิล่ะ ขามัน
แน่
Double kill. Double kill.
ๆหน้าหนึ่ง หลบหน่อย แล้ว
ไปเดินดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่
ไปเดินก่อนแล้วจะให้เล่นต่อ
ไม่เอาหนูนั่งได้
ไปลุกเดินก่อน
ไม่ชอบดู
มึงไปทางลัดอยู่บ่
ไป ว่าแหละไง ทางลัดมันสิไปถึงเร็ว ของไอ้จอดอะ ผิวพรรณกับพอง ผิวพรรณกับพองใส และ
ตายยัง หันตายก็เลิกเล่นนะ
เออน่าจะตายอ่ะ แม่ มู
ยิงหมู่ได้บ่
ได้
อิหยังยิงหมู่ตายบ่ เกิดการยิงกันบ่ได้บ่
บอ รอว่ามันจะจบ นี้ นี้
First blood. Double kill.
นี่มันกำลังแชทลงยูทูบอยู่
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย กำลังจะมายิง
ได้วะ มา
ไม่ใช่มาถึงอีกฝั่งนะ ไม่ใช่ตาตรงตา อุ้ย W S N B O Y T B C
เอาอย่างสีม่วง
เบลอก็มันเป็นสิ่ง ที่
เตอบอกพูดคุยกับคุณผู้ชมด้วยเหรอ
มันเก่งจังเลยใครก็ไม่รู้
โมโหอ่ะโมโห
เพื่อนนี่แหละเป็นคุณผู้ชม
ว่าเก่งเลยเสื้อสีเหลืองอ่ะ
ชมคิดเตอร์เป็น
ไม่ตายสิ
พี่เบอร์หนึ่งเอาปืนมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จะให้
เฮ้ยมันมีตัว
เอาปืนมา
ไหน อย่า
ช่วยเราด้วยชุบเรา
อย่าใช้ปืนพก เดี๋ยวสมสมสม
คืออะไร
ก็การ การตอบแทนคือการอะไร หนึ่ง ไปโดนยิง แตกแล้ว
First blood.
อย่ารบอย่าล้มอย่าล้ม ตอนนี้กำลัง ตัวไหนระเบิด
เตอร์คุยกับคุณผู้ชมไหม
อืมชอบ ไปหนีก่อน
เป็นเราไปว่าจังเสีย
ระเบิด
เออ ว่าว่า ว่ามันก็
Triple kill.
อีกหนึ่งตา
ใช่แล้ว ด่านนี้แหละอืมค่อนข้างน่าสยอง โอเคเพื่อเป็นการ อย่าชอบ พอเดินสิไปเลย อย่าด้วย เปลี่ยนใจ ไม่ อุ้ย มีตัวมันมีตัวมันมีตัวคือ ขอยิงติดก่อน เท่าไหร่ รู้ว่า
First blood.
รู้ตัวด้วย รู้ตัว ขอจัดตานี้ได้ไหม อืม
เหมือนตานี้จะแพ้
เออ
Double kill.
ฉัน ผมว่าใช้ดีแต่ตายไปหนึ่งรอบ ก็เสียใจ แต่ว่าผมได้เอ็ม
โอ้ ที่หนึ่ง
นำ หนึ่งเลยค่ะได้เจ็ดคน
ได้เอ็ม วี พี ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย